สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องชั่งพร้อมคัดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคัดข้าวเปลือกนะคะ เป็นของยี่ห้อไทเกอร์ค่ะ รุ่น KRV 2500A อัตราการชั่งตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 5 กิโลนะคะ ถูกสูงสุดก็ 89 กิโล นี่เป็นลักษณะโดยรอบนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เราก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ข้าวเปลือกนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้เราจะตั้งไว้ต่ำสุดก็คือ 5 กิโลนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเหมือนเข้ามาคัดในนี้นะคะ ด้านในก็คือจะเป็นเหมือนตะแกรงอะค่ะ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ด้านนี้ก็จะ ด้านที่เราจะปล่อยข้าวดีออกมา ส่วนด้านนี้ เป็นฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานเครื่องกัน ตอนนี้ก็ทยอยใส่ข้าวเปลือกไปนะคะเนี่ยค่ะ นี่น้ำหนักก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้านนี้คือด้านที่ได้ข้าวดี ตรงนี้มันจะดูเหมือนเป็นข้าวลีบนะคะ ตอนนี้ก็จะใกล้ 5 กิโลแล้วนะคะ เครื่องก็ตัดนะคะ ตัดการปล่อย 5 โล นี่ก็จะเป็นข้าวที่ได้ออกมานะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางเพจร้านเราเนาะเก่าญี่ปุ่นอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ